ติดตั้งเสร็จแล้วที่ฉันก็จะมีอะไรดูแกฉันไม่ได้จะอวดจ้ะฉันเพิ่งให้ช่างมาติดตั้ง
หืม อะไรอ่ะ
AIS Fibre เสร็จจ้าเลิศแหม
เออดีอยู่นะเลิศอยู
ทีเนี้ย่มีอะไรดูเพียบเลยไปหาอะไรดูกันดีกว่า
อ่ะไป
วิแกอันนี้น่าดูอ่ะอุ้ยมีรายการมีซีรีส์อะไรให้ดูเพียบเลยอ่ะ
อืม ใช่
เฮ้ยแกว่าแต่สมมติถ้าเกิดว่าฉันใช้ครบรอบบิลแล้วฉันต้องการจะจ่ายเงินหรือว่าฉันต้องการจะเปลี่ยนแพ็กเกจอะไรแบบเนี้ยมันทำได้ไหมมันฉันต้องไปช็อปปะ
ไม่ต้อง
จริงเหรอ
ตอนนี้มีแอป myAIS อะสะดวกมากเลยเธอ
เออ
ไม่มีเบอร์ เอ ไอ เอส อะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ
จริงเหรอทำยังไงอ่ะเธอไม่เคยใช้เลยอ่ะ
อ่ะ มาเดี๋ยวฉันแนะนำให้
เข้าใช้งานครั้งแรกจะให้สร้าง myID ก่อน เพียงกรอกเบอร์ Fibre และกดดำเนินการต่อ กรอกรหัส โอ ที พี ซึ่งรหัสจะส่งไปที่เบอร์ติดต่อที่แจ้งไว้ กรอกอีเมล กดดำเนินการต่อ รหัส โอ ที พี จะถูกส่งไปที่อีเมล จากนั้นกรอกรหัส โอ ที พี และกดยืนยัน กดยินยอมข้อกำหนดและเงื่อนไข ถัดมากำหนดพินในการเข้าใช้งาน เพียงเท่านี้ก็สร้าง myID เรียบร้อย กดให้ความยินยอม จากนั้นเลือกสิ่งที่ชื่นชอบอย่างน้อย สาม อย่าง เพียงเท่านี้ก็เริ่มต้นใช้งาน myAIS ได้เลย
โอเคอันนี้ก็คือเสร็จแล้วอ่ะแก
อืมเรียบร้อย
โอ้ยดีเนอะฉันก็เข้าไปจ่ายบิลหรือว่าเปลี่ยนแพ็คกงแพ็กเกจอะไรได้หมดเลยอ่ะ
แกแกแกผู้ชาย
อ๋อ อุ้ยอุ้ยดีอ่ะทำไมเอสก็ดีนะ
เออนั่นก็ดีเหมือนกัน
ฉันดูอะไรดี อุ้ยดูอะไรก่อนดีอ่ะผู้ชายก็ดี
สะดวกง่ายจบ ครบทุกบริการและความพิเศษมากมาย เพื่อคุณ